ครับเราก็ได้ฟังเรื่องของแนวคิดหลักการของเกษตรแม่นยำไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูกรณีตัวอย่างหรือว่า สิ่งที่เกษตรกรรุ่นใหม่หรือผู้ประกอบการเกษตรรุ่นใหม่ได้ใช้แนวคิดหลักการของเกษตรแม่นยำในการ <coughs> ทำการเกษตรของตนเองในการประกอบการนะครับว่าเป็นอย่างไร เพราะว่ายุคปัจจุบันในยุคของการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราต้องใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยในการจัดการเกษตรทั้งในการวางแผนในการจัดการเรื่องของการผลิตเรื่องของการจัดการเรื่องของการตลาดต่างๆก็ตามนะครับ รวมถึงการติดตามข้อมูลข่าวสาร อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ที่สำคัญนะครับในยุคยุคปัจจุบันนะครับที่เราต้องเท่าทันสถานการณ์นะครับ คุณกันตพงศ์แก้วกมลหรือคุณโอ๊ตนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ แล้วก็ได้ใช้ แนวคิดการทำฟาร์มในลักษณะของเกษตรแม่นยำผมอยากจะเรียนถามคุณกันตพงศ์หรือคุณโอ๊ตว่าคำถามแรกทำไมเกษตรกรไทยเราเนี่ยต้องทำเกษตรแม่นยำ
ครับ ฮะ ฮะ ครับก็เพราะว่าเราเราผิดพลาดกันมาเยอะแล้วคือว่าเราเราทำการเกษตรแบบว่าไม่แม่นยำเนี่ยหมายถึงอะไรฮะหมายความว่าเราใช้สารสารเคมีเราอะเกษตรกรเนี่ยยังใช้สารเคมีเกินเกินเกินความต้องการของพืชแต่ถ้าเกิดว่าเราลดไม่ใช้สารเคมีขึ้นมาเลยเนี่ยเพราะนั้นมันก็ต้องมีสารทดแทนสารชีวภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมายในที่ที่มันเกิดขึ้นแล้วณปัจจุบันแต่จะใช้ยังไงให้มันได้ประสิทธิภาพ
ครับ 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 อืม เออ
เราก็ต้องแม่นยำในเรื่องของการขยายเชื้อ
ครับ
การนำมาใช้
อืม
การใช้การใช้สารชีวภัณฑ์มันต้องฉีดเวลากลางคืนตอนเย็นแต่ฉีดยังไงนะครับโลกก็ลกพื้นที่ก็เยอะเพราะผมทำให้เห็นแล้วว่า
ครับ อืมอืม ครับ
พื้นที่นะครับผมสามารถใช้โดรนเพื่อการเกษตรบินพ่นสารชีวภัณฑ์ได้
อืม เราหนึ่งเราใช้โดรนเพื่อในการที่จะบินพ่นสารชีวพันธุ์เราเรามีเซ็นเซอร์
ใช่ เราไม่ เราไม่ต้องเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปขับมันเลย
อ่าครับ
คือตอนเย็นเรามีหน้าที่แค่ไปวางพล็อตพิกัดวางแผนการบินให้กับเขาครับพอกลางคืนเราก็สั่งให้มันทำงานอัตโนมัติ
ครับ อืม ครับ
ผมมีหน้าที่แค่เติมน้ำกับเปลี่ยนแบตเตอรี่
ทีนี้แล้วเรื่องดินเรื่องน้ำเนี่ยเกษตรแม่นยำจะเข้าไปช่วยยังไงในการจัดการในการดูแลตรงส่วนนี้
ต้องต้องต้องวิเคราะห์ดินก่อนนะครับวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำตรวจค่าปุ๋ยพี
เออ ครับ
เอช เอ็น พี เค ทุกอย่างสามารถ
ความชื้นในดินเป็นยังไง
ความชื้นในดินฮะเราต้องตรวจกระทั่งน้ำความเป็นกรดด่างตรวจไม่ใช่ว่าตรวจเฉพาะจุดเราต้องตรวจทั้งแปลงด้วยนั่นคือความแม่นยำ
ครับ ครับ อันนี้คือแล้วก็เราก็มีข้อมูลที่จะมาใช้ในการตัดสินใจในการจัดการการผลิตของเรา
ครับ ใช่
คุณโอ๊ตเองตอนนี้ก็มีเรื่องของการใช้โดรนเข้าไปฉีดสารชีวภัณฑ์
ฮะ ครับ
ในเรื่องของการมีเซ็นเซอร์ไปจับความชื้นดูเรื่องดินเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะนี่ประสบการณ์ที่ทำเรื่องเกษตรแม่นยำมาแล้วก็มีเครือข่ายใช้ภาพถ่ายดาวเทียม
ฮะ ใช้ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมง่ายๆแค่แค่มีโดรนเล็กๆถ่ายภาพสปาร์คลำไม่กี่หมื่นก็ขึ้นไปถ่ายภาพดูภาพรวมของแปลงแล้วก็มาดูได้ว่าตรงนี้มันเขียวมันแห้งมันอะไรมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย
ครับ ครับ อืม ครับ ทีนี้ทีนี้ถามคำถามหนึ่งผมว่าอาจจะมีคำถามแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่าอาจจะมีสองส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามาทำกับฟาร์มเราเองสองเนี่ยเราอาจจะใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเกษตรแม่นยำในการให้บริการเพื่อสร้างรายได้ก็ได้มีสองส่วนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ถูกครับ
อันอันนี้เราจะมองยังไงเรื่องความคุ้มค่าการการลงทุนในพวกนี้
โอ้คุ้มคุ้มค่าแน่นอนเลยอะเพราะเรากว่าเราจะได้ผลผลิตที่เป็นออร์แกนิกปลอดภัยขึ้นมาเราต้องใส่ใจตั้งแต่การเพาะเม็ดการเลือกสายพันธุ์การปลูก
ครับ
ถ้าเราเกิดผิดพลาดเราไม่แม่นยำแล้วเกิดว่าเอาเราฝากคนฝากคนงานรดน้ำอ่าคนงานหยุดสายลาป่วยเมาไม่สบายมาต้นไม้เราตายไปนี่คือ
ครับ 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 อืม
ผลผลิตเราก็หายไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันมันเป็นอะไรที่มันทำซ้ำๆกันเพราะฉะนั้นเราก็ฉีด
อืม ครับ
เราก็ตั้งตั้งเอาโปรแกรมไว้มันไม่มันไม่มีความคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดนะครับ
อืม เห็นคุณโอ๊ตเองก็คือทำที่ฟาร์มของตัวเองก็ทำ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังให้บริการด้วย
ให้บริการ
ใช่ไหมครับ ในการที่จะไปใช้โดรนในการที่จะไปบริการในการที่จะช่วยสเปรย์สารชีวพันธุ์นะครับให้กับกลุ่มเกษตรกรในเครือข่ายของเราด้วยอะไรด้วยและให้บริการด้วยรวมถึงกลุ่มที่ทำในโรงเรือนใช่ไหมครับอันนี้ยังใช้เรื่องเกษตรแม่นยำเยอะเลยใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่ ฮะ ให้บริ ครับ โหเยอะมากเลยครับ ตอนนี้มีมีออเดอร์มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็มีผู้ประกอบการหรือเจ้าของที่ดินนะครับ
อืม
ที่มีที่มีมีที่มีเงิน
ครับ
ไม่ค่อยมีเวลาเกษตรกรวันหยุดเสาร์อาทิตย์เกษตรกรตอนกลางคืนก็มาขอคำปรึกษานะครับ
ครับ ครับ
ก็ว่าจะทำยังไงให้ให้เกิดที่ดินของเขาอะซึ่งได้มาแล้วอาจจะมีอยู่แล้ว หรือว่าจะไปซื้อใหม่
ครับ
แต่อยากให้มันมีผลผลิตมีมูลค่าขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็เอาเอานวัตกรรมเอาความรู้จากเครือข่ายผมนี่แหละอย่าง Smart Farmer มีคนเก่งเยอะแยะมากมายเลย
ครับ ครับ
เราก็มาดูแล้วมาประยุกต์มาปรับรวม
ครับ
แล้วก็ทำให้มันเกิดเป็นพื้นที่เพื่อการเกษตร และมันตอบโจทย์ทุกเรื่อง
ครับ มีประเด็นหนึ่งที่ผมจะถามก็คือว่าแล้วเกษตรกรจะเข้าถึงความรู้และนวัตกรรมเรื่องของเกษตรแม่นยำได้ยังไงเขาจะไปช่องไหนจะหาวิธีการอย่างไร
ครับ
ถึงเพราะว่าคุณเอสผมก็ทราบว่าคุณโอ๊ตเองก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้อะไรทั้งหมดตั้งแต่ต้นศึกษาเรียนรู้แล้วก็ตรงนี้ไปด้วยตัวเองเนี่ยเขาจะเข้าถึงตรงนี้กันได้ยังไง
ฮะ ฮะ ครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นช่องทางง่ายๆแหละครับเข้าไปดูใน YouTube เลยก็ได้หรือจะเป็นช่องทางเนี่ยที่ที่ทำกันอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ก็เรื่องของ
ครับ
ของเข้าไปอยู่ในเพจนะเพจวาย
ครับ
เอส เอฟ หรือว่าเพจของเกษตรกร
เออ
หรือถ้าท่านชอบคนไหนท่านเข้าไปขอแอดเป็นเป็นเป็นเพื่อนเขาได้เลย
อืม
ก็จะมีการพูดคุยกันถ่ายทอดหรือเข้าไปที่ศูนย์บ่มเพาะอย่าง Smart Farmer
ครับ
ตอนนี้เรามี เจ็ดสิบเจ็ด ศูนย์ทั่วประเทศแล้วก็สามารถเข้าไปได้มีข้อมูล
อืมก็มีข้อมูลที่จะไปพูดคุยได้แล้วก็คุยกับเครือข่ายของคนรุ่นใหม่เองซึ่ง
ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะแบบถ่ายทอดได้โดยตรงครับมันต้องเข้าไปเรียนรู้ที่ที่ฟาร์มใช่มันถึงจะได้ครับ
เข้าไปเรียนรู้ไปทำกันเลยไปสัมผัสแล้วก็ไม่ใช่มาเล่าให้ฟังใช่ไหมมันต้องเข้าไปสัมผัสกัน
ครับครับมันต้องลงมือทำครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็อย่างที่คุณโอ๊ตได้พูดว่าเรื่องเกษตรแม่นยำเนี่ยเราเราเอามาใช้ในการเกษตรยุคใหม่
ฮะ
นะครับที่เราสามารถทำอะไรเนี่ยได้ได้แม่นยำมากขึ้นแล้วก็ความผิดพลาดก็น้อยลงแล้วข้อสำคัญมันทำให้เราอาจจะนำไปสู่การที่สร้างผลิตภาพของผลผลิตและลดต้นทุนนะครับการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับมาประยุกต์ให้เกิดการจัดการในฟาร์มนะครับซึ่งจะต้องมีความเป็นระบบนะครับแล้วก็มีสารสนเทศที่เหมาะสมในการที่จะใช้งานในฟาร์มและข้อสำคัญก็คือมันตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานคือเกษตรกรเองประโยชน์สูงสุดในฟาร์มก็จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสำคัญก็คือเป็นการพัฒนาศักยภาพนะครับให้เหมาะสมกับความต้องการนะครับของเรานะครับว่าจะเป็นยังไงนะผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นการใช้ทรัพยากรก็จะมีประโยชน์สูงสุดสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็คุ้มค่าอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับในการที่พัฒนาระบบของเกษตรไทยให้ทันสมัยตามยุคโลกาภิวัตน์แต่บนพื้นฐานของความพอเพียงหรือความพื้นฐานของความไม่ประมาทบนพื้นฐานของความรู้ความเข้าใจความมีเหตุมีผลแล้วก็ข้อสำคัญครับลดความเสี่ยงให้มีภูมิคุ้มกันนี่คือเรื่องของเกษตรแม่นยำที่เป็นรูปธรรมอันหนึ่งของผู้ประกอบการเกษตรรุ่นใหม่ครับ หลังจากที่เราได้ชมรายการ ในโมดูลตรงนี้ไปแล้วนะครับ เราก็มาศึกษาเอกสารเพิ่มเติมกันนะครับว่ารายละเอียดเพิ่มเติมจากที่เราดูในคลิปมีอะไรบ้างครับ ครับหลังจากที่ผู้เรียนรู้นะครับ พวกเราได้อ่านเอกสารเพิ่มเติมแล้ว ก็จะเป็นช่วงของการทำกิจกรรมแล้วครับ ไปทำกิจกรรมหลังการเรียนรู้กันครับ ครับก็หวังว่าขณะนี้ทุกท่านได้ทำกิจกรรมหลังการเรียนรู้เสร็จไปแล้ว เราก็จะเข้าสู่ช่วงของการที่จะทำการทดสอบครับ post test นะครับหลังการเรียนรู้ของโมดูลนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ทำ post test แล้ว อย่าลืมติดตามชมโมดูลถัดไปโมดูลที่สามครับ จะเป็นเรื่องราวของการจัดการอาหารปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์นะครับ แล้วก็ศึกษาในเรื่องของการจัดการนะครับ ว่าการจัดการในตลอดโซ่อุปทานนะครับตามศาสตร์ของพระราชาจะเป็นอย่างไรติดตามกันในโมดูลที่สามครับ